ค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องเจแววสตอรี่กันอีกเช่นเคยนะคะพบกันในงวดที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้นะคะที่บ้านของแอดก็ฝนตกอากาศดีเย็นสบายนะคะแอดว่าจะนอนยาวๆซะหน่อยแต่อดคิดถึงเพื่อนๆไม่ไหวนะคะก็เลยลุกขึ้นมาหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะแอดก็ได้นำข้อมูลนะคะจากหลายสำนักมาฝากกันอีกเช่นเคยทำไปทำมานะคะตรงกัน หลายสำนักเลยทีเดียวนะคะมีสำนักไหนบ้างให้ตัวไหนกันมาบ้างมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับนะคะข้อมูลชุดแรกนะคะที่แอดได้นำมาฝากกันก็คือของอาจารย์สมานวพนะคะซึ่งก็ให้มาคือบน703 704 713 714ส่วน2ตัวนะคะของอาจารย์สมานวพก็คือ13 14 03 04ล่างเน้นๆไปที่5นะคะก็คือ05แล้วก็15นั่นเองนะคะ ส่วนของคนสุราษฎร์นะคะก็ให้มาแล้วเช่นกันนะคะ3ตัวก็คือ658 657 647 596ส่วน2ตัวนะคะของคนสุราษฎร์นะคะก็ให้มาแล้วนะคะก็คือ47 51 56 96 57 58 02 14 76 79แล้วก็64นะคะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับแอดแพตตี้นะคะซึ่งก็ให้มาแล้วเช่นกันบนนะคะก็คือ151 15 11 50นะคะส่วน3ตัวก็คือ651นะคะ ล่างนะคะของแอดแพตตี้ก็คือ68 98 55แล้วก็77นะคะ ส่วนของแอดอาคมนะคะบอกว่าชุดเน้นๆไปที่158 159 148แล้วก็149นะคะส่วน2ตัวก็คือ47 48 49 57 58 59 67 68แล้วก็69นะคะ ส่วนของแอดกระแตนะคะบอกว่า2ตัวล่างก็คือ04 14 15 59 90 19 18 89กันนะคะ08นะคะส่วนของแอดหนุ่มเหนือนะคะก็คือ61 359นะคะบอกว่าวิ่งรูดไปที่65ฟัน75นะคะ615 357ส่วน2ตัวนะคะของหนุ่มเหนือให้มาก็คือ36 56 76 15 35 75ส่วน3ตัวนะคะของหนุ่มเหนือก็คือ775 375แล้วก็376นะคะ สำหรับนะคะ7สำนักที่แอดได้พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ มีความตรงกันไปที่ 15 นะคะ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ 15 นะคะ ให้มาตรงกันเลยทีเดียว จะเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะคะ เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคน ยังไงนะคะ ฝากกดกระดิ่งกิ้งกลางเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ